สวัสดีค่ะ พบกับไอ่ณัฐวรรณ เอื้อติวงศ์กับ Lecture Book ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ Highlight สินค้าที่จะเข้าประมูลครั้งที่ 59 ของทางบริษัทเอื้อเสรีคอลเลกติ้งจำกัดค่ะ ซึ่งจะมีการประมูลในวันเสาร์ที่ 13 และวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ สถานที่เป็นโรงแรมแชงกรีลากรุงเทพห้องแกรนด์บอลรูมนะคะ ก็สำหรับในหมวดวันนี้ค่ะที่ไอได้นำมาให้ทุกท่านดูนะคะ ก็จะเป็นหมวดของธนบัตรไทยเลขมงคลและเลขสวยค่ะ ซึ่งจะมีการประมูลในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายนตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ เรามาดูกันว่าจะมีรายการไหนที่น่าสนใจกันบ้างค่ะมาเริ่มกันที่รายการแรกกันเลยค่ะ รายการแรกเป็นรายการที่ 1202 ค่ะ รายการนี้เป็นธนบัตรเลขตอง4รุ่น 5 พิมพ์ญี่ปุ่นชนิดราคา 1 บาทนะคะ ลายเซ็นเผานะคะ เลขตองเบิ้ลหมวดค่ะ แล้วก็หมวด D4 นะคะ แล้วก็ตอง 4 ค่ะ ซึ่งผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรด 65 ด้วยกันนะคะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1202 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 120,000 บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ 1204 ค่ะ รายการนี้เป็นตอง 1 นะคะ รุ่น 9 ชนิดราคา 5 บาทค่ะ แบบพระพักแก่แล้วก็เป็นโทษใหญ่นะคะ ลายเซ็นสุนทรป่วยค่ะ ลายน้ำพระเศียรนะคะ เลขตองหมวด O77 นะคะ แล้วก็ตอง 1 ค่ะ มีจุดสนิมเล็กน้อยนะคะ สภาพแบบ AU ค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1204 ค่ะ จะเริ่มที่ 25,000 บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ 1205 นะคะ รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 9 แบบตอง 7 ชนิดราคา 5 บาทค่ะ เป็นแบบพระพักแก่นะคะ โทษใหญ่ค่ะ ลายน้ำเสียนค่ะ แล้วก็ลายเซ็นสุนทรป่วยนะคะ สำหรับเลขหมวดนะคะ จะเป็น O36 แล้วก็ตอง 7 นะคะ มีคราบน้ำมันบางส่วนค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1205 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 18,000 บาทค่ะรายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ 1207 ค่ะ รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 9 ชนิดราคา 10 บาทค่ะ แบบพระพักแก่ค่ะ ลายเซ็นสุนทรป่วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ รายการนี้ค่ะ เป็นเลขตองเบิ้ลค่ะ หมวด W88 นะคะ แล้วก็ตอง 8 ค่ะ เนื้อกระดาษเนี่ยดีมากเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ มีจุดเหลืองเล็กน้อยนะคะ สภาพนี่ถือว่าเป็นสภาพที่สุดยอดมากเลยค่ะ เป็นสภาพแบบ UNC นะคะ ซึ่งรายการเดียวกันเนี่ยค่ะ เคยถูกประมูลจากทางบริษัทเอื้อเสรีไปเมื่อครั้งที่ 14 ค่ะ ตอนนั้นจะตรงกับวันที่ 9 เดือนธันวาคมปี 50 นะคะ จะเป็นรายการที่ 1425 ค่ะผ่านไปถึง14 ปีแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรายการที่ปรากฏอยู่เลยนะคะและราคาเริ่มต้นของรายการที่1207เนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ 40,000 บาทด้วยกันค่ะว้าวก็ต้องมาชมกันว่าครั้งนี้ราคาจะไปจบกันที่เท่าไหร่นะคะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่1210ค่ะรายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น9ชนิดราคา20 บาทแบบพระพักแก่โทษใหญ่นะคะลายน้ำพระเศียรค่ะโลหะเส้นแล้วก็เป็นลายเซ็นสุนทรป่วยนะคะเลขตองจะเป็นหมวด G50 นะคะแล้วก็ตอง3ค่ะมีรอยพับค่ะมีคราบเหลืองแล้วก็เป็นแบบสภาพเดิมนะคะและราคาเริ่มต้นของรายการที่1210ค่ะจะเริ่มต้นที่ 25,000 บาทค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่1211ค่ะรายการนี้เป็นตอง2นะคะเป็นธนบัตรรุ่น9ชนิดราคา100บาทค่ะแบบพระพักแก่โทษใหญ่นะคะลายน้ำพระเศียรค่ะลายเซ็นสุนทรป่วยนะคะแล้วก็เลขตองค่ะเป็นหมวด D63 ตอง2นะคะแล้วก็ขอบอะค่ะมีการซ่อมมาบางแห่งนะคะสภาพ F ถึง VF ค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่1211ค่ะจะเริ่มต้นที่ 20,000 บาทด้วยกันค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่1212ค่ะรายการนี้เรายังอยู่กับธนบัตรรุ่น9ชนิดราคา100บาทแบบพระพักแก่โทษใหญ่นะคะลายน้ำพระเศียรค่ะลายเซ็นสอป่วยนะคะแล้วก็หมวดของธนบัตรฉบับนี้ค่ะจะเป็น E90 แล้วก็ตอง3ค่ะมีรอยพับค่ะมีคราบเหลืองค่ะแล้วก็ราคาเริ่มต้นของรายการที่1212ค่ะจะเริ่มต้นที่ 10,000 บาทด้วยกันค่ะรายการถัดมาค่ะเลขสวยมากๆเลยนะคะสำหรับรายการที่1213ค่ะรายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น9ชนิดราคา100บาทค่ะเป็นแบบพระพักแก่โทษใหญ่นะคะลายน้ำพระเศียรค่ะลายเซ็นสอป่วยนะคะแล้วก็หมวดของฉบับนี้ค่ะจะเป็น E36 นะคะแล้วก็ตอง9ค่ะมุมบนขวานะคะมีรอยพับบางๆนะคะแล้วก็มีคราบเหลืองค่ะสภาพแบบ AU ค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1213 เนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ 50,000 บาทด้วยกันค่ะเราต้องมาชมกันว่าราคาจะไปจบกันที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็ถ้าใครชอบรายการไหนเล็งรายการไหนไว้อยู่ค่ะอย่าลืมมาตรวจสอบสภาพสินค้าจริงก่อนการประมูลนะคะเพื่อจะได้สินค้าที่ตรงกับความต้องการของตัวท่านเองค่ะเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องวันตรวจสอบค่ะเดี๋ยวไอจะแจ้งให้ทราบในช่วงสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 1222 ค่ะ รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 11 ชนิดราคา 500 บาทค่ะ ลายเซ็นสุธีกำจรนะคะเป็นหมวดของ 86T แล้วก็ตอง 8 ค่ะ ผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรด 66 OPQ นะคะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1222 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 10,000 บาทด้วยกันค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 1233 ค่ะ รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 12 ชนิดราคา 20 บาท แล้วก็เลขเนี่ยค่ะเป็นเลขแบบ 7 หลักนะคะ ลายเซ็นทารินจตุมงคลค่ะสำหรับฉบับนี้ค่ะจะเป็นหมวด 0C แล้วก็ตอง 9 นะคะ สภาพเป็นสภาพแบบ UNC ค่ะ ผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรด 65 OPQ ค่ะ แล้วก็ราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1233 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 20,000 บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 1241 ค่ะ รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 13 ชนิดราคา 50 บาทแบบที่ 2 ค่ะ ลายเซ็นสุธีกำจรนะคะ หมวดของฉบับนี้ค่ะจะเป็นหมวด 7B แล้วก็ตอง 6 นะคะ ผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรด 64 ค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1241 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 15,000 บาทด้วยกันค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 1242 ค่ะ รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 13 ชนิดราคา 50 บาทแบบที่ 1 ค่ะ หรือที่นักสะสมเรียกกันว่ารุ่นสีตกนะคะ ลายเซ็นสมหมายกำจรค่ะ แล้วก็หมวดของฉบับนี้ค่ะจะเป็น 7A แล้วก็ตอง 8 นะคะ ผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรด 64 ด้วยกันค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1242 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 30,000 บาทค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 1243 ค่ะ รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 13 ชนิดราคา 50 บาทค่ะสำหรับในเลขหมวดอันนี้นะคะก็จะเป็นเลขหลักล้านค่ะลายเซ็นสุธีกำจรนะคะ หมวด 7B แล้วก็หลักล้านค่ะ มีรอยยับนะคะ มีรอยประทับตราธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะสำหรับราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1243 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 10,000 บาทด้วยกันค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 1244 ค่ะ รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 13 ชนิดราคา 500 บาทค่ะ ลายเซ็นประมวลกำจรค่ะ เป็นแบบเลขเรียงกันนะคะ ก็คือเลขหมวด 2E ละค่ะ แล้วก็ 2 3 4 5 6 7 นะคะ มีจุดเหลืองค่ะ แต่ว่าสภาพเป็นแบบ UNC นะคะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1244 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 10,000 บาทด้วยกันค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 1251 ค่ะ รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 14 ชนิดราคา 500 บาทค่ะ ลายเซ็นทารินจตุมงคลนะคะ แล้วก็หมวดของฉบับนี้ค่ะจะเป็นหมวด 6B แล้วก็ตอง 2 ค่ะ แล้วก็สภาพเป็นสภาพแบบ UNC นะคะสำหรับราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1251 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 25,000 บาทค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 1257 นะคะ รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 9 ชนิดราคา 1 บาทนะคะ เป็นธนบัตรเลขชุดนะคะจำนวน 9 ฉบับด้วยกันนะคะ มีตั้งแต่ตอง 1 ตอง 2 ตอง 3 ตอง 4 ตอง 5 ตอง 6 ตอง 7 ตอง 8 และตอง 9 ค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มเลขสวยมาใบหนึ่งนะคะ ก็คือเลข 1 ล้านนะคะ รวมเป็น 10 ฉบับด้วยกันค่ะ ทั้งหมดเป็นลายเซ็นสุนทรป่วยนะคะ มีคราบเหลืองอ่อนๆนะคะสำหรับฉบับตอง 1 ค่ะ ขอบล่างซ้ายมีรอยจิกกระดาษขาดเล็กน้อยนะคะ นอกนั้นสภาพ UNC ค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1257 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 80,000 บาทด้วยกันค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 1258 นะคะ รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 11 ชนิดราคา 10 บาทค่ะ เป็นธนบัตรเลขชุดนะคะ เลขตองจำนวน 9 ฉบับด้วยกันนะคะ มีตั้งแต่ตอง 1 ตอง 2 ตอง 3 ตอง 4 ตอง 5 ตอง 6 ตอง 7 แล้วก็ตอง 8 ตอง 9 ค่ะสำหรับลายเซ็นของฉบับชุดนี้นะคะ จะเป็นลายเซ็นสุภัสนอนะคะ ซึ่งเป็นชุดที่นิยมมากในกลุ่มนักสะสมค่ะสำหรับตอง 7 ค่ะ มีการซ่อมเล็กน้อยที่ขอบล่างนะคะ แล้วก็บางฉบับค่ะ มีจุดเหลืองหรือรอยยับนะคะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1258เนี่ยค่ะ จะเริ่มต้นที่ 120,000 บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ 1259 นะคะ รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 11 ชนิดราคา 100 บาทค่ะ เป็นธนบัตรเลขตองนะคะจำนวน 9 ฉบับด้วยกันค่ะ มีตั้งแต่ตอง 1 ถึงตอง 9 นะคะ ทั้งหมดเป็นลายเซ็นสอพิสุทธิ์ค่ะ บางฉบับค่ะมีจุดเหลืองเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เป็นชุดที่นิยมมากในกลุ่มนักสะสมนะคะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1259 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 180,000 บาทด้วยกันค่ะ ถ้าใครสนใจรายการไหนชอบรายการไหนอยู่ค่ะ อย่าลืมมาตรวจสอบสภาพสินค้าก่อนการประมูลจริงทุกครั้งนะคะ เพื่อจะได้สินค้าที่ตรงกับความต้องการของตัวท่านเองค่ะ และรายละเอียดของวันที่ตรวจสอบค่ะ เดี๋ยวอาจจะแจ้งให้ทราบในช่วงสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 1260 ค่ะ รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 11 ชนิดราคา 20 บาทค่ะ เป็นธนบัตรเลขชุดจำนวน 9 ฉบับด้วยกันนะคะ ซึ่งทุกฉบับค่ะ ผ่านการรับรองเกรดจาก PCGS นะคะ มีเกรดที่หลากหลายมากเลยนะคะ มีตั้งแต่ 65 จนถึง 67 เลยค่ะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นลายเซ็นสุภัสนอนะคะ แล้วก็เกรดเนี่ยของแต่ละฉบับเนี่ยถือว่าเป็นเกรดที่สูงมากแล้วก็นิยมมากในกลุ่มนักสะสมนะคะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1260เนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ 70,000 บาทด้วยกันค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่1261ค่ะรายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น11ชนิดราคา20บาทค่ะเป็นตองชุดนะคะมีจำนวนทั้งหมด9ฉบับด้วยกันค่ะมีตั้งแต่ตอง1จนถึงตอง9นะคะลายเซ็นพลเอกเกรียงศักดิ์แล้วก็ลายเซ็นนุกูลนะคะบางฉบับค่ะมีจุดเหลืองอ่อนค่ะซึ่งเป็นชุดที่หายากและนิยมมากในกลุ่มนักสะสมนะคะสภาพเป็นสภาพแบบ UNC ค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่1261ค่ะจะเริ่มต้นที่ 110,000 บาทด้วยกันค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่1262ค่ะรายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น12ชนิดราคา10บาทค่ะเป็นเลขชุดนะคะจำนวน9ฉบับด้วยกันนะคะทุกฉบับค่ะผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรดที่สูงมากๆเลยนะคะมีหลากหลายเกรดมากเลยทีเดียวค่ะทั้งหมดค่ะเป็นลายเซ็นอำนวยนุกูลนะคะแล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็นชุดที่ได้รับความนิยมในกลุ่มนักสะสมเป็นอย่างมากเลยค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่1262ค่ะจะเริ่มต้นที่ 60,000 บาทด้วยกันค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่1263ค่ะรายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น12ชนิดราคา20บาทรุ่นนี้เป็นแบบเลข6หลักนะคะแล้วก็เป็นธนบัตรชุดเลขตองจำนวนทั้งหมด9ฉบับด้วยกันค่ะซึ่งทุกฉบับเนี่ยผ่านการรับรองเกรดจาก PCGS นะคะมีเกรดที่หลากหลายและสูงมากเลยค่ะทั้งหมดของรายการนี้ค่ะเป็นลายเซ็นสมหมายนุกูลนะคะซึ่งเกรดสูงมากแล้วก็เป็นชุดที่ได้รับความนิยมในกลุ่มนักสะสมเป็นอย่างมากนะคะและราคาเริ่มต้นของรายการที่1263ค่ะจะเริ่มต้นที่ 50,000 บาทด้วยกันค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่1264ค่ะรายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น12ชนิดราคา100บาทค่ะเป็นแบบเลข6หลักนะคะรายการนี้ค่ะเป็นชุดเลขตองจำนวน9ฉบับด้วยกันนะคะทั้งหมดผ่านการรับรองเกรดจาก PCGS ค่ะทุกฉบับเนี่ยได้รับเกรดเท่ากันหมดเลยก็คือ64นะคะตั้งแต่ตอง1จนถึงตอง9เลยค่ะ ทั้งหมดทุกฉบับเนี่ยค่ะเป็นลายเซ็นสมหมายนุกูลนะคะมีคราบเหลืองบางฉบับค่ะแล้วก็เป็นชุดที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่1264ค่ะจะเริ่มต้นที่ 70,000 บาทด้วยกันค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่1265ค่ะรายการนี้ยังเป็นธนบัตรรุ่น12ชนิดราคา100บาทแบบเลข7หลักนะคะแล้วก็เป็นธนบัตรเลขชุดค่ะเป็นเลขตองจำนวน9ฉบับด้วยกันค่ะทั้งหมดผ่านการรับรองจาก PCGS ด้วยเกรดที่สูงมากแล้วก็หลากหลายมากนะคะมีตั้งแต่63จนถึง67เลยค่ะทุกฉบับนะคะ มีเป็นลายเซ็นของท่านสุธีแล้วก็วิจิตรนะคะ เป็นชุดที่นิยมมากแล้วก็ทุกฉบับเนี่ยเกรดสูงมากเลยนะคะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1265 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 120,000 บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 1266 ค่ะ รายการนี้เป็นธนบัตรรุ่น 14 ชนิดราคา 100 บาทค่ะ เป็นชุดเลขตองจำนวน 9 ฉบับด้วยกันค่ะ มีตั้งแต่ตอง 1 จนถึงตอง 9 นะคะ ทั้งหมดเป็นลายเซ็นทารินวิจิตรค่ะ เป็นชุดที่นิยมมากค่ะสำหรับในฉบับตอง 9 นะคะ มีจุดเหลืองนะคะ แล้วก็สภาพเป็นสภาพแบบ UNC ทั้งหมดเลยค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1266 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 100,000 บาทด้วยกันค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 1267 ค่ะ รายการนี้เป็นธนบัตรเลขสวยธนบัตรที่ระลึกปี 2539 กาญจนาภิเษกแบบชนิดราคา 500 บาทโพลิเมอร์นะคะ รายการนี้ค่ะจะมีทั้งหมด 9 ฉบับด้วยกันค่ะ ทั้งหมดอยู่ในใบรับรองเกรดของ ICG นะคะ ทุกฉบับค่ะได้รับเกรด 70 นะคะ แล้วก็เป็นหมวดเดียวกันทั้งหมดเลยก็คือ 50B ค่ะ ทั้งหมดเป็นลายเซ็นบดีเริงชัยนะคะ แล้วก็ไม่มีแผ่นพับค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่ 1267 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 40,000 บาทด้วยกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Highlight ในกลุ่มธนบัตรไทยเลขมงคลและเลขสวยค่ะ ก็ถ้าชอบรายการไหนสนใจรายการไหน อย่าลืมมาตรวจสอบสภาพสินค้าก่อนการประมูลจริงทุกครั้งนะคะ รายละเอียดของการตรวจสอบสินค้าค่ะ ก็ฟังได้ในช่วงถัดไปเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดวันตรวจสอบสินค้าและวันประมูลจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะสำหรับวันตรวจสอบสินค้าการประมูลครั้งที่ 59 ของทางบริษัทเอื้อเสรีคอลเลกติ้งจำกัดค่ะ สามารถตรวจสอบสินค้าได้ที่โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพห้องแกรนด์บอลรูมค่ะ สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่วันพฤหัสที่ 11 วันศุกร์ที่ 12 และวันเสาร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ ได้ตั้งแต่เวลา 10 โมงตรงถึง 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปนะคะ และงดตรวจสอบสินค้าในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ทุกรายการทุกกรณีค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการมาตรวจสอบสินค้ากับทางบริษัทนะคะ สามารถตรวจสอบได้ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 10:30 นถึง 4 โมงเย็นค่ะ สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ ท่านที่ต้องการมาตรวจสอบสินค้าที่บริษัทค่ะ ต้องทำการนัดหมายล่วงหน้าเท่านั้นนะคะสำหรับวันประมูลสิ่งสะสมครั้งที่ 59 ของทางบริษัทเอื้อเสรีคอลเลกติ้งจำกัด จะแบ่งออกเป็น 2 วันด้วยกันก็คือในวันเสาร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ รายการแรกจะเริ่มประมูลในเวลา 10:30 น.เป็นต้นไปนะคะ และวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ จะเริ่มประมูลรายการแรกในเวลา 9:30 น.เป็นต้นไปค่ะ สถานที่จัดการประมูลก็คือโรงแรมแชงกรีลากรุงเทพห้องแกรนด์บอลรูมค่ะ หากมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องวันเวลาการประมูลทางบริษัทจะประกาศให้ทราบผ่านทางทุกช่องทางของบริษัทเอื้อเสรีค่ะ และในส่วนของ e-catalog Sale 59 นะคะ หรือคู่มือการประมูลแบบออนไลน์ค่ะ สามารถสแกน QR Code ตามรูปได้เลยค่ะ หรือพิมพ์ลิงก์ตามด้านล่างเพื่อทำการชมคู่มือครั้งที่ 59 ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะปรากฏเป็นคู่มือแบบรูปเล่มขึ้นมาค่ะ หรือหากท่านใดสนใจสั่งซื้อคู่มือการประมูลครั้งที่ 59 แบบรูปเล่มค่ะ สามารถสั่งซื้อโดยตรงได้จากทางบริษัทเอื้อเสรีในราคาเล่มละ 1,500 บาท และจะทำการจัดส่งฟรีถึงมือทุกท่านเลยค่ะ ส่วนท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้หากมีรายละเอียดข้อสงสัยเกี่ยวกับการประมูลค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางบริษัทได้ที่โทรศัพท์ 02-243-1789 หรือ 081-282-2168 ค่ะ หรือช่องทาง LINE นะคะ พิมพ์คำว่าเอื้อเสรีเป็นภาษาอังกฤษค่ะ EURSEREE ค่ะ หรือทาง Facebook Page ของทางบริษัทนะคะ พิมพ์ไปที่เอื้อเสรีค่ะ จะมีขีดกลางนะคะ ตัว E เป็นตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ U R แล้วก็ขีดกลางค่ะ แล้วก็ S เป็นตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ E R แล้วก็ E E ค่ะ หรือสามารถชมรายละเอียดสินค้าประมูลเพิ่มเติมผ่านทางเว็บไซต์ได้ที่ www.euerseree.com ค่ะ หรืออีเมลของทางบริษัทนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ auction@euerseree.com ค่ะ auction @ ค่ะ eurseree.com ค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานเว็บไซต์ของทางบริษัทเอื้อเสรีนะคะ ให้พิมพ์คำว่า www.euerseree.com ค่ะ www.eurseree.com ค่ะ พอเข้ามาถึงปุ๊บค่ะ จะปรากฏเป็นหน้าเว็บไซต์ตามรูปขึ้นมานะคะ ตรงกลางด้านซ้ายค่ะ จะมีคำว่า Auction Catalog อยู่ค่ะพอคลิกเข้าไปค่ะ จะมีรายละเอียดสินค้าให้ชมตั้งแต่รายการแรกจนถึงรายการสุดท้ายนะคะ สามารถเลือกชมได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าในครั้งที่ 59 เนี่ยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งนะคะ ทางบริษัทจึงได้มีการทำประกาศไว้ที่ทุกหน้าของทางเว็บไซต์และทุกช่องทางของทางบริษัทเอื้อเสรีนะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดใดๆค่ะ ทางบริษัทจะมีการประกาศไว้ใน ด้านบนของทุกๆหน้านะคะ และสำหรับรายละเอียดที่จะชมสินค้าค่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะชมเป็นรายการที่1เนี่ยค่ะ จะมีรายละเอียดว่าเป็นเลขรายการที่เท่าไหร่ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ คำอธิบายภาษาอังกฤษ และคำอธิบายภาษาไทยนะคะ หรือหากต้องการชมภาพที่มีความละเอียดสูงค่ะ คลิกที่รูปหรือคำอธิบายก็ได้นะคะ พอคลิกเข้าไปค่ะ จะมี ภาพที่มีความละเอียดสูงค่ะ ขึ้นมาให้ได้ดูในเบื้องต้นนะคะ แล้วก็จะมีพร้อมคำอธิบายและเลขรายการรวมทั้งราคาเริ่มต้นด้วยค่ะ หรือหากท่านใดที่มีเลขรายการที่ต้องการตรวจสอบสินค้าอยู่แล้วค่ะ ให้คลิกที่ช่องในช่อง search นะคะ แล้วสามารถพิมพ์เลขได้เลยค่ะ และกดตรงคำว่า search นะคะ ก็จะปรากฏเป็นรายการค่ะที่ต้องการชมเนี่ยค่ะขึ้นมานะคะ หรือถ้าท่านใดที่ต้องการดูแค่เฉพาะบางหมวดหมู่ค่ะ ให้ไปที่มุมซ้ายด้านบนนะคะ จะมีคำว่า category อยู่ค่ะ พอคลิกลงมาค่ะ จะมี ของแต่ละหมวดหมู่ค่ะ ให้เลือกชมนะคะ เราสามารถกดได้เลยค่ะ ว่าเราต้องการชมเฉพาะหมวดไหนค่ะ จะปรากฏเป็นรายละเอียดของเฉพาะหมวดนั้นขึ้นมานะคะหรือถ้าหากว่าเราต้องการชมคู่มือการประมูลย้อนหลังนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปที่มุมขวาด้านบนค่ะ จะมีคำว่า O Catalog อยู่นะคะ พอกดลงมาค่ะ ก็จะมี ของครั้งต่างๆค่ะ ปรากฏขึ้นมาสามารถเลือกชมได้เลยนะคะสำหรับในวันนี้ไอต้องขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามชมมาถึงตรงนี้ค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ